คำว่า Future Energy หรือคำว่าพลังงานสะอาดที่สมบูรณ์เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากการที่เราจะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาของเรานั่นเองครับ หลังจากที่โซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานแล้วคุณต้องมีความสามารถที่จะจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ด้วย และสิ่งสุดท้ายก็คือการที่เลือกใช้รถ EV นั่นเอง แต่สำคัญที่สุดเลยนะครับ รถ EV ของคุณก็ควรจะใช้การชาร์จจากพลังงานที่สะอาดเช่นเดียวกันครับ เห็นออฟฟิศเราอลังการขนาดนี้เรามีแอร์เกือบ ยี่สิบ ตู้นะครับ เรามีรถไฟฟ้าอีก ห้า คันพร้อม EV Charger เราจ่ายค่าไฟเพียงแค่ หมื่นต้นๆ นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าผู้นำทางด้านพลังงานสะอาดอย่างแท้จริง